สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับพวกเราแก๊งสายเที่ยว
แก๊งสายเที่ยว
ที่จะพาทุกคนนะคะมาปักหมุดหยุดเวลาที่บางน้ำผึ้ง พูดถึงบางน้ำผึ้งปุ๊บทุกคนก็คิดแล้วว่าเฮ้ยตลาดแน่ๆเลยตลาดบางน้ำผึ้งใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ได้มีแค่นั้นนะเคยมาไหมไม่มาเคยมาไหมบางน้ำผึ้ง
ไม่เคยเลยแล้วไม่คิดว่าแบบจะมีที่เที่ยวในชุมชนอะ
อ่ะใครอยากรู้มันมีอะไรมากกว่านี้หรือเปล่าหรือมันจะเจ๋งขนาดไหนเนอะถ้าเราลงมาถึงชุมชนแล้วนี่คือมาถึงที่ถึงถิ่นเขาเลยนะมันจะมีอะไรบ้างเราต้องไปตะลุยกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
ใช่ไป
ไป
สวัสดีค่ะ แล้วจริงๆมีขายขนมถ้วยต่างหากไหมคะเฮ้ยหรือว่าซื้อแยกต่างหากไม่ต้องทำละเฮ้ยไม่ได้แต่เราแต่แอบอยากทำอ่ะเอาแล้วได้อาชีพใหม่กันแล้วขายออนไลน์ซะเลยงานนี้โอ้
ใส่หมดถ้วยเลยเหรอคะ
โอ้ หกสิบถ้วยเลี้ยงทั้งชุมชนได้เลยค่ะอันนี้หกสิบถ้วย
ต้องกินให้หมดด้วยไหมคะ
หมดแล้วคือขนมถ้วยหมดนะคะ
หมดแล้วค่ะอยู่อยู่ที่มือหมดแล้วค่ะ
ใส่น้ำใบเตยอ่าเอาแล้วเฮ้ยทั้งหมดเลยเหรอคะ อันนี้เรียกว่าตรงตัวนะคะเป็นส่วนของตัวขนมถ้วยเพิ่งรู้ว่าขนมถ้วยก็มีตัวเหมือนกันนะทุกคนไปหยอดตัวกันดีกว่า เราเอาหน้าไปใส่กันดีกว่าค่ะเอาหน้าไปใส่ตัวเปิดตัวอ่ะผิดตัวค่ะตัวนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณยายจะสอนเราทำอะไรคะ
เอ่อคุณยายมีเอ่ออาหารพิเศษเลยนะคะ ก็คือมัสมั่นลูกจากอ่า
โห มัสมั่นที่ทำจากลูกจากเหรอคะ
เอ่อเอาลูกจากมาใส่แทนมัน
เหมือนแบบเป็นเหมือนตอนแรกนึกว่าจะเป็นลูกจากขนมหวานอะไรอย่างเงี้ยเนอะเอามาใส่ทำอาหารคาวได้ด้วย
อืม ใช่ทำขนมหวานก็ได้ค่ะ
เป็นอาหารคาว
แล้วก็มาใส่ใส่แทนมันฝรั่งได้
โอ้ยอันนี้ เหมือนเงาะมากเนอะ ไม่อยากเชื่อว่ามันจะเข้ากันได้อะอร่อยจริง อ่ามาถึงเวลาที่จะเป็นแบบขนมหวานแล้วนะคะแต่ว่าเป็นขนมหวานโบราณมันมีชื่อที่แบบเราคิดว่าเฮ้ยมันคือขนมหวานหรือมันคือสัตว์กันแน่เพราะว่าชื่อขึ้นต้นมันคือม้าม้าอะไรนะ
มาหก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 
ปกติอันนี้มาห่อเขากินกันช่วงไหนอะคะ เป็นเทศกาลอะไรอย่างงี้ปะมีด้วยเหรอ
จะเป็นเทศกาลเทศกาลที่เป็นเทศกาลมงคลเท่านั้นค่ะ
มีเทศกาลด้วย อ๋อ เช่นงานแต่ง
งานแต่งงานบุญค่ะจะมีจะมีอันนี้
งานบวช งานขึ้นบ้านใหม่ ได้ถูกเทศกาล เอ้ยดีอะ สวัสดีค่ะคุณยายมะลิอ่า ตอนนี้นะคะเราก็ถึงเวลาที่จะมาทำ กระโปรงกระเป๋าจากกระโปรงจาก
กระเป๋า
อย่างสมัยก่อนมันมันมันเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะสมัยปู่ย่าตายายนะคะ
อืม
ที่เขาเอามาตัดนะคะ
ค่ะ
ก็เอา
ที่เขาเอาไปห่อ
เอาเอาอันนี้มาใส่ของ เพราะว่าสมัยก่อนนี้ไม่มีกระไม่มีถุง
ไม่มีกระเป๋า
ไม่มีถุง ไม่มีกระเป๋า
อืมไม่มีพลาสติก
เขาก็สามารถตัดเอามาทำเป็นกระโปรง
ค่ะ
นะคะ แต่ปัจจุบันนี้ก็อาจจะไม่รู้จักเขาก็เรียกเป็นกระเป๋า
น่ารักมากเป็น zero waste เลยเนอะแบบไม่มีขยะใดๆ ทุกอย่างย่อยสลายได้ ดีมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แอบเห็นลูกประคบอ่ะ มันต้องมีอะไรแน่ๆ มันต้องเกี่ยวกับการนวดด้วย เอาจริงพอเห็นแผ่นป้าย สวัสดีค่ะ
นั่งสบายๆกันเลย
เฮ้ยอ่ะ
แล้วให้เราลองทำได้ไหมอ่ะ
ค่ะ
ขอลองนั่ง
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองนั่ง
โอ้ แค่นั่งก็หายเมื่อยแล้วค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะ ว้าว ครั้งแรกก็เห็นไหม
เป็นไง
หลังจากที่นวดมาแล้วว่า เอ๊ะ ข้างในมันมีอะไรบ้าง ส่วนประกอบ
ค่ะ
ค่ะ
ข้างในอะไรบ้างนะคะ เราก็ค่ะ
ในนี้คือข้าวข้าวสารเห
อืม
ข้าวเหนียวเขี้ยวงู
รอคะ
ข้าวเหนียวเขี้ยวงู
แล้วถ้าเกิดไม่ใช้แล้วหนูเอาไปหุงได้ไหมคะ
แล้วก็จะมีเม็ดเม็ดเหนื่อยค่ะ ที่ช่วยในเรื่องของเหน็บชาหลายตัวนะคะ
อืม
ในเรื่องของแคลเซียมบำรุงกระดูก เราก็มานั่งกรอกกันนอนให้เต็มเลยให้แน่นๆเลย
อ๋อ อ๋อ กรอกใส่เข้าไปเลยใช่ไหมคะ
ต้องแน่นๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ให้แน่นๆเลยค่ะใครมาเรียนรู้นะคะ
เอออย่าหก
ทำเสร็จก็สามารถเอากลับบ้านไปด้วยได้เลยค่ะ
อ๋อ จริงเหรอคะ ก็คือได้อันนี้กลับบ้านไปเลย ที่นี่คือสุดยอดแห่งการฟินจริงๆ คือแบบนวดที่อื่นมาคือพูดจริงว่าแพ้ทางที่นี่มากค่ะ
ใช่ค่ะ ที่นี่คือที่ไหนคะ
ที่นี่คือบ้านบางน้ำผึ้งนะคะ หมู่สามนะคะ
เย
ต้องมาเลยค่ะ
้
ร้านนี้นะคะ เป็นธัญพืชประคบพูนสุข
ใช่ค่ะ คุณสุขค่ะ
ถ้าชวนเพื่อนมาคือสนุกอะเอาเป็นว่า one day trip คือจบลงที่นี่ได้แบบ
ใช่
ใช่ค่ะ
เปรมปรีมาก
ค่ะ ก็ขอฝากด้วยนะคะธัญพืชประคบพูนสุขนะคะเพจลูกประ
อย่าลืมมากันนะคะ
<laughs>
คบสมุนไพรตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะคะเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนะคะตะเลิกตลาดเปิดค่ะ
เลิศค่ะ
ใกล้กรุงเทพอากาศดี
อืม ดีดี
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
ได้
ขอบคุณ
ทุก
เลยขอบคุณค่
นะคะ
คน
ขอบคุณนะคะ อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ
ะ
เย
เย้ ้